สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราได้นำเสนอเหล่าบรรดานางเอกที่เกิดในเดือนกันยายนกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูเหล่าบรรดาพระเอกที่เกิดในเดือนกันยายนกันบ้าง วันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story จึงได้รวมเอา สิบ พระเอกดังที่เกิดในเดือนกันยายนมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ไปชมกันเลยครับว่าจะมีพระเอกคนไหนที่เกิดในเดือนกันยายนกันบ้าง มาเริ่มกันที่พระเอกหนุ่มแอนดริว เกร็กสัน สำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้เขาเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันหนุ่มแอนดริวนั้นอายุ สี่สิบสอง ปีแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ต่อกันที่นักร้องและนักแสดงอย่างหนุ่มโดมปกรณ์ ลัม สำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัจจุบันหนุ่มโดมอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับคุณผู้ชม มาที่นักแสดงและผู้จัดคนเก่งอย่างหนุ่มวีวีรภาพ สำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้เขาเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันหนุ่มวีอายุ สี่สิบ ปีแล้วนั่นเอง ไปต่อกันที่นักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีอย่างหนุ่มเต๋อ ฉันทวิชช์ สำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันหนุ่มเต๋อนั้นอายุ สามสิบเจ็ด ปี ถัดมาที่นักแสดงมากความสามารถอย่างหนุ่มเป้อารักษ์ สำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้เขานั้นเกิดเมื่อวันที่ สอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันหนุ่มเป้อายุ สามสิบหก ปีนั่นเองครับ ถัดมาต่อกันที่นักร้องและนักแสดงหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ สำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้เขานั้นเกิดเมื่อวันที่ สี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันหนุ่มคนนี้อายุ สามสิบห้า ปีแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ไปต่อกันที่นักแสดงหนุ่มไนกี้นิธิดล สำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้เขานั้นเกิดเมื่อวันที่ หก กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปีแล้วนั่นเอง ต่อกันที่นักแสดงหนุ่มหน้าตี๋อย่างหนุ่มอาเล็กธีรเดช สำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้เขานั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันหนุ่มอาเล็กอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ไปต่อกันที่นักแสดงหนุ่มแบงค์อาทิตย์สำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้เขานั้นเกิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีนั่นเอง ปิดท้ายกันที่นักแสดงหนุ่มจากวิกเจ็ดสีอย่างหนุ่มแชปวรากรสำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้เขานั้นเกิดวันที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันหนุ่มแชปนั้นอายุ ยี่สิบแปด ปีนั่นเองครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ